สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วกับ เจ เอ็น เอ Channel USA นะคะ อันขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ เพื่อนๆสบายดีบ่คะ ข้อยก็สบายดีค่ะ อันมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปเว้าเรื่องลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้อยน่ะสินอนกับลูกพี่น้องเอ้ย กลางคืนนี่บ่แม่นแซนด์วิชนะ มันนอนติดข้อยหลายนะพี่น้อง อันกลางค่ำกลางคืนข้อยก็บ่ค่อยได้หลับได้นอนดอกพี่น้อง ลูกมันมักนอนละเมอน่ะแหมพี่น้อง ทั้งสองคนเลยนะ แบบเจเดนนี่ก็จะนอนละเมอ อันก็สิแบบ no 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 thank you no thank you อยู่จั่งซี้นะพี่น้อง กลางคืนน่ะแหม มันสิแบบ no thank you no thank you เว้าอยู่จั่งซี้ จักแม่นมันไป no no อิหยังของมันก็บ่ฮู้ <laughs> บัดนี้ก็ไห้แล้ว บัดนี้มันก็สิว่า no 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 thank you อยู่แนวนั้นนะพี่น้อง กลางคืนแหม นอนละเมอ ส่วนเอรอนนี่จะออกไปแนวทางที่ว่า where my shoes where my shoes จั่งซี้นะพี่น้อง แบบว่า อ่า outside outside จั่งซี้นะ มันอยากออกข้างนอกพี่น้อง หาแต่เกิบจั่งซี้นะ อัน อันสิละเมอหาแต่รองเท้าพี่น้อง สิออกข้างนอก อันผู้น้องนะ <laughs> เป็นจั่งซี้อยู่กู้คืนกู้คืนพี่น้อง อันลูกพวกเจ้าเป็นบ่ มันนอนละเมอกันบ่ <laughs> นอนละเมอกันเนาะเด็กน้อย เว้าถึงเรื่องอันเจเดนไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย คุณครูน่ะสะกดชื่อผิดมาคุมื้อคุมื้อพี่น้อง สะกดแบบว่าบ่ซ้ำกันแต่ละมื้อ สะกดชื่อมันน่ะแหมพี่น้อง ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> จนว่าพ่อมันได้เขียนอันจดหมายน้อยส่งไปว่าอันเขียนชื่อลูกบ่ถูกจั่งซี้นะพี่น้อง คำว่าชื่อเจเดนนะพี่น้อง อันจริงๆแล้วมันเขียนว่า J A R J A Y เนาะค่ะ D E N นะคะ เจเดน แต่ว่าพอมันเอาตัว Y ออกนะพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งสิคือผู้ชายแน่ แล้วว่ามันมีตัว Y มันเบิ่งคือจั่งผู้หญิงจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็เลยเอาตัว Y ออก มันก็เลยเป็น J A D E N นะพี่น้อง เจเดน แต่เวลาอันไปโรงเรียนมานะพี่น้อง ครูจะเขียน เขียนมาแบบว่ามีตัว Y นำนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็บ่เป็นหยัง อัน อัน มัน แต่ว่ามันบ่แม่นชื่อมันไง มันมีตัว Y นะ บัดทีนี้บางมื้อก็สะกดมาว่า J A D Y N บางมื้อก็สะกดมาว่า J A E D N <laughs> แบบชื่อเปลี่ยนมาคุมื้อพี่น้องเอ้ย อัน อันผัวก็จนต้องแบบว่าอันเขียนจดหมายน้อยไปนะพี่น้องว่าสะกดแนวนี้จั่งซี้นะพี่น้อง แบบข้อยก็บ่รู้ว่าครูแบบคือสะกดชื่อมาผิดอยู่ซุมื้อนะพี่น้อง <laughs> แต่ละคนก็ได้ อันหลายครูเนาะ อันอาจจะสะกดบ่คือกัน ข้อยก็บ่รู้คือกัน ขนาดภาษาเขาเดะนี่ <laughs> สะกดชื่อผิดมาคุมื้อพี่น้อง ชื่อชื่อมันก็เขียนง่ายๆหนึ่งพี่น้อง เจเดน แต่ว่าบางมื้อก็ J A E D N มาจั่งซี้บางมื้อก็ J A อ่า D Y N จั่งซี้แหมพี่น้อง โอ้ย สะกดมาได้จั่งใดข้อยก็งง อันว่าสิย้ายไปอันฟลอริดา อันเบิ่งทรงยังบ่ทันได้ย้ายดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันมันบ้านที่ข้อยอยากได้น่ะมันมีคนเอาไปแล้วพี่น้อง บ้านหลังนั้นน่ะ โรงเรียนมันอยู่ใกล้นะพี่น้อง แล้วโรงเรียนมันดีนะ โรงเรียนอย่างดีเลย ผัวข้อยว่าผู้ใดก็ว่าโรงเรียนนั้นดีมาก อ่า บัดทีนี้มันพอมีมีคนเอาแล้วข้อยก็เลยบ่ได้ไปตรงนั้นพี่น้อง อันพูดถึงว่าบ้านอยู่ฟลอริดามันก็มีหลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าราคาก็ส่ำๆกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าประเด็นคือว่าอันลูกข้อยมันยังน้อยไงพี่น้อง มันต้องเข้าโรงเรียน เพราะฉะนั้นข้อยจะโฟกัสไปที่โรงเรียนนะพี่น้อง เบิ่งโรงเรียนเป็นหลักให้ลูกอะนะ จั่งสิจั่งเบิ่งบ้านอีกเทื่อหนึ่งซี้นะ บ้านก็ต้องเบิ่งคือกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าจะเบิ่งโรงเรียนเป็นหลักนะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องการโรงเรียนที่ว่าดีที่สุดให้ลูกจั่งซี้นะ ผัวข้อยเลาก็เลยโฟกัสเรื่องโรงเรียนนะพี่น้อง ต้องเบิ่งแบบว่าอ่าที่ว่ามันดีๆแน่นะให้ลูก เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะไปเรียนแบบไกลบ้านบ่ได้พี่น้อง มันจะเขาจะให้เฉพาะที่ว่าใกล้ๆโรงเรียนน่ะแหมพี่น้อง อันไปเรียนนะ เราสิไปเรียนข้ามอีก อันโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งมันบ่ได้พี่น้องเขาบ่รับ มันต้องเป็นโรงเรียนใกล้บ้านเท่านั้นค่ะ เขาถึงจะให้เรียนจั่งซี้นะ นี่ล่ะค่ะมีลูกน้อยก็จั่งซี้ล่ะค่ะ สิสิย้ายไปไสมาไสก็ต้องเบิ่งโรงเรียนเป็นหลักนะค่ะพี่น้อง ถ้าซาแต่ข้อยกับผัวข้อยน่ะย้ายไปไสก็ได้พี่น้อง แต่พอเรามีลูกน้อยเราต้องเบิ่งโรงเรียนเป็นหลักนะคะ เพราะว่ามันต้องเข้าโรงเรียนอีกนานนะพี่น้อง นี่แหละสาเหตุที่ว่า อั่น อาจจะบ่ได้ย้ายไปฟลอริดาค่ะพี่น้อง เพราะว่ายังหาโรงเรียนบ่ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ส่วนบ้านน่ะมันก็มีหลายอยู่พี่น้อง มัน อั่น มันก็สิหาง่ายอยู่ แต่ว่าราคาสูงมากเลยค่ะ บ้านตอนเนี้ยพี่น้อง จากราคาอ่าสามแสนกระโดดเป็นห้าแสนขึ้นไปแล้วพี่น้อง ห้าแสนเจ็ด ห้าแสนแปดไปจั่งซั้น ราคากระโดดมากเลย อั่น บ้านอยู่อเมริกาตอนเนี้ย ผู้ใดซื้อบ้านตอนนี้ก็สิรู้เลยว่าแบบราคาแบบว่าสูงแรงพี่น้อง มื้อนี้ก็ อั่น มาจ่มมาเว้าเรื่องลูกให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็หาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อั่น อั่น หาเบิ่งโรงเรียนก่อน ข้อยก็รอเบิ่งว่าไอ้บ้านหลังที่ข้อยอยากได้นั่น อั่น ให้มันย้ายออก <laughs> ว่าสิย้ายเข้าไปพี่น้อง อั่น ซื้อแล้วค่ะมันยกเลิกออกจั่งซี้นะ <laughs> ข้อยก็ยังลุ้นหม้องนั้นนะค่ะ เพราะว่าโรงเรียนมันแบบว่ามัน perfect นะ มันดีนะ ข้อยก็เลยอยากได้ตรงนั้นนะคะ อันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ชมคลิปวิดีโอ อันเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ